สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวสินค้า กัปตัน BS บาซิลลัสซับทีลิส กำจัดและป้องกันโรคเชื้อราแบคทีเรีย โรคแคงเกอร์ในส้มโรคแคงเกอร์ในมะนาวโรคแคงเกอร์ในส้มโอ โรคกุ้งแห้งแอนแทรคโนส โรคเน่าในมัน เน่าในเผือก อัตราการใช้ 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุก 3-7 วัน เวลา ฉีดพ่นหลัง 4 โมงเย็นหรือแดดอ่อนนะครับ ฉีดได้ ทุกพืชนะครับ ตัวนี้ดีมากครับ